สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้นะคะ เราคงจะจบกันที่ซอย 32นะคะ แต่ว่าตรงข้ามซอยเนี่ยยังทำไม่ได้ เพราะว่า ติดรถเก๋งคันนี้นะคะ รบกวนท่านสมาชิกช่วยขยับออกให้นะคะ เพื่อนบ้านได้แจ้งไปส่วนตัวแล้วเนาะเพราะว่าเปิ้ลไม่รู้ว่าเป็นรถใครแต่เพื่อนบ้านช่วยแจ้งให้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเสร็จต้นที่น้องอ้อมกำลังปีนอยู่คือต้นข่อยอะ ป่าตรงนั้นหนามากเนาะแล้วก็เหลือตรงนี้นะคะ หน้าซอย32เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำให้ ตอนแรกว่าจะไปทำถึงนู้น ซอย29เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่หมดแรงแล้วนะคะ เพราะวันนี้ตอนแรกวันนี้กะจะทำ33 34 35นะคะ แต่ว่าลามมาถึง3ตรง32นี้นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ เพื่อนบ้านที่อยู่ซอย29นะคะ ช่วยขยับรถให้เดี๋ยว ผู้ป้านอาจจะทำต่อให้เพราะตรงนั้นไม่หนามาก เดี๋ยวเอาไปวางไว้แล้วช่วงบ่ายหลังกินข้าวเที่ยงเดี๋ยวจะ มาทำตรงซอย29ให้เพราะว่า เพื่อนบ้านอุตส่าห์ขยับรถให้แล้วนะคะ แต่ติดรถตู้คันหนึ่งเนาะ ยังหาเจ้าของไม่ได้แต่อาจจะเบี่ยงได้นะคะ เพราะเถาวัลย์ตรงนั้นน่ะ มันไม่เป็นลักษณะของไม้หนามหรือว่า เถาเหนียวเหนียวต้นไม้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาดู ซอย32อันนี้ขอชื่นชมเจ้าของบ้านเปิ้ลไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเป็นใครนะ อยู่บ้านหลังริม แต่เปิ้ลเพิ่งเจอ นะคะ คือเจ้าของบ้านไม่มีอะไรออกมาอยู่ข้างนอกเลยนะคะ ทั้งข้างบ้านทั้งหน้าบ้าน แต่บ้านเปิ้ลได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ เลยแอบส่องขอโทษนะ จะเจอข้อหาชำเลืองทรัพย์ไหม ปลูกต้นไม้ร่มรื่นในบ้านมีน้ำตกนะคะน่าอยู่มากนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรลุกล้ำมาเลยนะคะ น่ารักมากๆขอบคุณนะคะ อันนี้อยู่ที่ ซอย32นะซอย32เนี่ย เมื่อกี้ที่เปิ้ล เดินไปตัดต้นไม้อันนี้เปิ้ลตัดให้แล้วนะคะ อันไหนที่ นี่นะคะ ตัวอย่างของคนที่อยากจะ ทำทางขึ้น เอารถไปจอด แต่ไม่ลุกล้ำรางน้ำนี่เขาทำกันอย่างนี้นะคะ นี่รางน้ำ นี่ทางขึ้นนะคะ มันไม่ได้บุกฝนตกลงมาเนี่ยนะคะ หลังคา คุณเห็นนะ ตลอดนี่หลังคา ก็ไม่พ้นละไม่เลยรางน้ำด้วยเวลาน้ำตกจากหลังคาก็ นะคะ จะรองรับ การระบายน้ำนะคะ โทษทีพูดหายใจไม่ทันนะคะ เดินฟันต้นไม้ อันนี้เป็นฟันทิ้งออกให้แล้วนะคะ บ้านหลังนี้ บ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย369นะคะ รบกวนเก็บนิดนึงนะคะมันจะเป็นที่อยู่ของงูเนาะ ป้าไม่ได้เก็บกระทงกระถางหรือต้นไม้แห้งออกให้นะคะ มันรกมากเลยนะคะ ยาวมา จนถึงเดี๋ยวนะ บ้านนี้เปิ้ลตัดต้นโพที่อยู่ตรงนี้ออกให้แล้วนะคะที่มันเบียดกับรั้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้แทงไปในกระเบื้องแล้วเปิ้ลกลัว รากมันจะทำให้รั้วเสียหาย มุดเข้าไปถึงท่อเนาะแต่ตรงนี้เปิ้ลทำความสะอาดให้ไม่ได้นะคะเพราะว่า มันติดต้นไม้ นะคะหน้าบ้าน367นะคะ รบกวนท่านสมาชิกด้วยนะคะ ส่วนโซนบ้านนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะเรียบร้อยดี นะคะ หลังนี้ก็เก็บต้นไทรน่ารักมากขอบคุณนะคะ ต้นไทรสวยก็ยังไม่ลุกล้ำรางน้ำนะคะเจอบ้านหลังนี้นะคะ น้ำระบายไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า พื้นมันทรุดแล้วมันก็ลงท่อระบายน้ำน้ำทั้งหมดจะลงท่อนี้แต่ไม่สามารถ ข้ามผ่านบ้านหลังนี้ไปได้เพราะว่าลุกล้ำ เลยรางน้ำไปเยอะนะคะ ถึงจะน่าก็ มาติดตรงนี้อีกนะคะ เมื่อกี้เปิ้ลถอนต้นไม้ตรงนี้ให้แล้วนะคะ โอเค มันเอาให้มันพ้นรางน้ำหน่อยเนาะ โอเค ซอย32ไม่ค่อยมีเรื่องของลุกล้ำพื้นที่รางน้ำเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณท่านสมาชิกมากเลย นะคะน่ารักให้ความร่วมมือ นะคะตรงนี้เปิ้ลก็ถอนต้นไม้ให้ไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ นะคะ นี่นะคะ อ่ะ อันนี้เปิ้ลคือ จะเห็นว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะคือทำหลังคายื่นมาแล้วทำกันสาดยืดสำหรับเก็บได้นะคะคือถ้าทำลุกล้ำมาเกินขนาดนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็น่าเกลียดแต่เพื่อนบ้านทำแบบว่าไม้ค้ำออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ใครจะดูตัวอย่างก็มาที่ซอย32นะคะทำแบบนี้มันสามารถเก็บได้กรณีที่จะมีการสัญจรหรือมีรถใหญ่เข้ามานะคะ แล้วมันก็สามารถที่จะยื่นออกมาได้กรณีที่ ต้องการบังแดดนะคะ โอเค เปิ้ลทำไปถึงซอย สำหรับในซอยนะเปิ้ลทำไปถึง ซอย31แล้วนะคะ เมื่อกี้บอกพี่เจ้าของบ้านพี่เจ้าของบ้านเกรีบตัดต้นไม้ตรงไอ้กิ่งไม้ที่มันยื่นมาโน้น่ารักมากเลยเดี๋ยว ถ้าพรุ่งนี้มาทำต่อเดี๋ยวเปิ้ลจะช่วยตัดตรงนี้ให้นะมันเหลือหน่อยนึงคุณพี่ผู้ชายแก มีอายุแล้วเนาะไม่พี่หนูขอโทษนะพี่อย่าว่าหนูนะ พี่แก เดี๋ยวเปิ้ลช่วยให้เด็กๆมีแรงตัดให้นะคะข้างๆนะคะช่วยๆกันไปเพราะว่า ลูกบ้านน่ารักนะคะพยายามตัดของตัวเองนะคะเดี๋ยวข้างนอกเปิ้ลตัดให้ นะคะพี่แกอนุญาตแล้ว อันไหนนิติช่วยได้เพื่อสมาชิกให้ความร่วมมือ นะคะสมาชิกอนุญาตนะคะ สมาชิกพยายามแล้วแต่ทำไม่ไหวเดี๋ยวทำให้นะคะตรงนี้เดี๋ยวน้องกวาดให้ ในซอยนี้บ้านร้างเยอะมากเมื่อกี้เปิ้ลมาฟันต้นไม้ต้นโพถางหญ้าให้แล้วนะคะ นี่ วันนี้บ้านเนี้ย357เนาะเปิ้ลเข้าไปตัดให้ไม่ได้นะมันติด มาติดไอ้เนี่ยมันมี ต้นไม้ที่ตัวนั้นตัวเหนียวยิ่งโตยิ่งใหญ่แล้วก็มันอยู่ใกล้กับท่อประปานะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวเปิ้ลบุกเข้าไปให้ เนี่ยต้นเนี้ยนะคะ มันไม่ได้มุดเข้าไปตัดให้นะมันติดต้นไม้สมาชิกต้องตัดเองนะคะส่วนไอ้ต้นเนี้ย เปิ้ลบอกได้เลยนะคะ ยิ่งทิ้งเอาไว้รากมันจะทะลุแล้วก็เข้าไปทำลายพื้น ชัยลงพื้นนะคะแล้วมันก็เป็นเมนท่อประปานะคะถ้าท่อประปามันแตก ทุบปุ๊บนะคะ เดือดร้อนกันทั้งแถบเลยนะคะ ก็อันไหนไม่ควรปลูกก็ไม่ควรปลูกเนาะ ยาวมาถึงนี่เนาะ มาเจอบ้านหลังนี้อีกนะคะเอาแท้งน้ำไว้หน้าบ้านเมื่อกี้มันคุยกับ เจ้าของบ้านแล้วนะคะ น่าจะมาอยู่ใหม่เป็นชาวต่างชาติเนาะ อย่างนี้นะคะ ถ้าท่อน้ำแตกก็คือ เอวังนะคะทุบเท่านั้นนะคะอันนี้บ้านนี้บ้านร้างเนาะบ้านฟันต้นโพให้ละแต่ ไม่สามารถที่จะ ลุกล้ำไปฟันให้ข้างในได้แต่ผลรากต้นโพมันจะทำลายกำแพง นะคะแล้วมันติดอยู่กับกำแพงบ้านเนี้ย นะคะ เดี๋ยวมันก็พัง นะคะ ส่วนตรงที่ติดกับ ตรงเนี้ยต้นฟันให้แล้วนะคะฟันต้นไม้ให้แล้วเดี๋ยวเราน้องมากวาด ตรงนี้ โอ้ตกใจไหมตกใจเนาะเก็บให้ไม่ได้นะ รบกวนสมาชิกเก็บเองนะจ๊ะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยโซนเนี้ย นะคะ มีกระบองเพชรสวยนะ เจอบ้านร้างนี้เมื่อกี้ปั้นฟันให้แล้วนะ348 349เหมือนจะเป็นบ้านร้างแล้วนะแต่ว่าเปิ้ลฟันเก็บให้แล้วแต่อันเนี้ย คือบางอย่างเนี่ยพวกเนี้ยเปิ้ลฟันเก็บให้แล้วนะคะ มีหญ้าออกมาก็เก็บได้เท่าที่เก็บนะ เดี๋ยวนะ มียาวไปจัง เนี่ยค่ะรางน้ำไปก็จะไปติดบ้านหลังนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวอย่าง นะคะ ทับรางน้ำระบายน้ำไม่ได้นะเส้นนี้ทั้งบ้านนี้3 4 6นะคะ เนี่ยแน่นเลย รบกวนสมาชิกเก็บให้ด้วยนะคะ3 4 6เนาะ มาถึงบ้านนี้ นะคะน้ำก็ไหลออกไปไม่ได้อยู่ดีแล้วนะคะ โอเค ก็วันนี้ นะคะ5 ส.ในซอยเปิ้ลก็จะจบอยู่ที่ซอย31เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยทำต่อไปที่ ขึ้นไปทางซอย30ขึ้นไปให้นะคะ โอเคค่ะถ้าไงรบกวนท่านสมาชิกนะคะที่ปลูกต้นไม้ วางต้นไม้วางสิ่งของหรือว่า เททางขึ้นทับรางน้ำนะคะวางพวกขยะวัสดุก่อสร้างสิ่งของไม่ใช้อยู่นอกรั้วตัวเองรบกวนช่วยเก็บหน่อยนะคะ ให้หมู่บ้านเรามันน่าอยู่นิดนึงใครไปใครมานะคะเพื่อนฝูงมาญาติเหยิดมาเยี่ยมมาหา นะคะจะได้ เห็นว่าหมู่บ้านเป็นทาวน์เฮาส์ก็จริงนะคะแต่คุณภาพชีวิตเราดีนะคะพอๆกับบ้านเดี่ยวเลย โอเคค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวท่าน นิติก็จะกับ น้องๆคนสวน พ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายก็จะช่วยกันพัฒนาต่อไปนะคะ ช่วยๆกันเนาะร่วมมือร่วมใจกันขอบคุณค่ะ